เอ๊ะ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ นี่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  เอ๊ะนี่นี่เบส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  เบส เบส เอ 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 เบส เอาอะไรลูก เอาอะไร อันนี้ไหมอันนี้ไหมอันนี้ไหม B bird นก B bird นกค่ะ วาย กินอย่างเดียวเลยเราอะฮะ ไหน อ่ะหยิบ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  มาแม่ขอแม่ขอ แม่ขอเร็วแม่ขอ เบสเบสแม่ขอ